กัญชา กัญชงหนูงงเหลือเกิน เดินไปถึงไหน ก็เห็นขายกันเหลือเกิน เห็นคนกินเข้าไป พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย บางคนแพ้ถึงตาย หัวใจวาย ก็ไม่รู้ไปกินทำไม หนูไม่เอาไม่เอาแบบนี้ ของไม่ดีเราควรต้องห่าง หนูไม่รู้ จะบอกใครได้บ้าง กัญชา โทษมากกว่ายา
โรงเรียนของหนู ปลอดกัญชาและยาเสพติด เพราะกัญชาและยาเสพติดทำลายชีวิตและอนาคตของหนู
เห็นคนกินเข้าไป พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย บางคนแพ้ถึงตาย หัวใจวาย ก็ไม่รู้ไปกินทำไม จะบอกใครได้บ้าง กัญชา โทษมากกว่าอย่าไปลอง กัญชา กัญชงหนูงงเหลือเกิน เดินไป ถึงไหน ก็เห็นขายกันเหลือเกิน เห็นคนกินเข้าไป พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย บางคนแพ้ถึงตาย หัวใจวาย ก็ไม่รู้ไปกินทำไม หนูไม่เอาไม่เอาแบบนี้ ของไม่ดีเราควรต้องห่าง หนูไม่รู้ จะบอกใครได้บ้าง กัญชา โทษมากกว่าอย่าไปลอง
ห่างกันไว้นะ ห่างกันไว้นะ ห่างกันจะดีเสียกว่า อย่าไปยุ่งนะ อย่าไปยุ่งนะ อยู่ห่างกันชาไว้ จำได้ไหมพ่อแม่เคยบอก กัญชาทั้งหลายไม่ดีหรอก โทษภัยมหันต์ถ้ามองไม่ออก ห่างกันและหนี้ให้ไกล เด็กน้อยๆโปรดจงเข้าใจ อะไรสมองพังไปไม่ดี มีสารตัวร้ายชื่อ ที เอช ซี ก็ทุกข์และโรคภัย กดประสาทเธอเสื่องซึมงงเซ็งหลอกหลอนตัวเอง หวาดกลัวคับแค้นใจ เมื่อจบชีวิตจิตตกอบาย เพราะเสพของมึนเมา ห่างไว้ไม่คิดลอง เพื่อคนที่เขาห่วงเธอ หากใคร ชักชวนให้เธอเซโนหลีกหนีให้ไกล ห่างกันนะห่างกันชาไว้ ให้เธอรักตัวเองมากกว่า อย่าลองเพื่อรู้มันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เธอเสียไป ห่างกันนะห่างกันชาไว้ เพื่ออนาคตเธอที่สดใส อย่าเสี่ยงชีวิต อย่าคิดเข้าใกล้ ห่างกันเอาไว้อย่าใกล้ อย่าคิดลอง ฮ่าฮ่า ฮู ฮู นา เมากัญชานั้นทำให้ง่วง เบื่อทำงานแล้วนอนดีกว่า ไอคิวยิ่งลด เธอคิดดูสิ อี คิวด้วยนะอันตราย กดประสาทเธอเสื่องซึมงงเซ็งหลอกหลอนตัวเอง หวาดกลัวคับแค้นใจ เมื่อจบชีวิตจิตตกอบาย เพราะเสพของมึนเมา ห่างไว้ไม่คิดลอง เพื่อคนที่เขาห่วงเธอ หากใคร ชักชวนให้เธอเซโนหลีกหนีให้ไกล ห่างกันนะห่างกันชาไว้ ให้เธอรักตัวเองมากกว่า อย่าลองเพื่อรู้มันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เธอเสียไป ห่างกันนะห่างกันชาไว้ เพื่ออนาคตเธอที่สดใส อย่าเสี่ยงชีวิต อย่าคิดเข้าใกล้ ห่างกันเอาไว้อย่าใกล้ อย่าคิดลอง
โรงเรียนของหนูปลอดกัญชาและยาเสพติด เพราะกัญชาและยาเสพติดทำลายชีวิตและอนาคตของหนู
ห่างกันนะ
สวัสดีครับ
จ้า
ผมขออนุญาตสอบถามคุณยายหน่อยนะครับ คุณยายคิดว่ากัญชาเนี่ยประโยชน์หรือโทษมากกว่ากันครับ
มีโทษมากสิลูก
ด้วยครับ
อ่า โทษครับ เอ่อมีโทษมากกว่า
ถ้าใช้ในทางการแพทย์ถ้าเราใช้ไม่เยอะ มันก็จะมีประโยชน์มากกว่า แต่ถ้า วัยรุ่นหรืออะไรเนี้ยถ้าใช้เกินขนาดมันก็จะเป็นโทษ
โทษมากกว่าค่ะ
ประโยชน์ไม่มี เดี๋ยวก่อนยกเว้น ยกเว้นรุ่นใหม่เข้าไปทำยานะลูก ยานี่มันอาจจะมีประโยชน์แต่นี้ลุงไม่รู้ เรื่องยาลุงไม่รู้
เพราะว่ากัญชาเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดีพอกินแล้วมันก็จะไปทำให้ประสาทเราเนี่ย หลอน เช่นเอาไปตีคนนู้นทำคนนี้โดยไม่รู้ตัวเลย
เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทครับ
ทำให้ครอบครัวแตกแยกครับ
เอ่อโทษของกัญชาใช่ไหมครับอ่าโทษของกัญชาเป็นมันเป็นยากล่อมประสาทเนาะถ้าใช้ในทางการแพทย์ก็ใช้น้อยอ่าแต่ถ้าเรามาเสพหรือเอามาสูบอะครับ มันจะมีผลเสียมากกว่า
ทะเลาะวิวาทค่ะ
ก็มี อาการอาจจะ มึนเมา
ไอคิวต่ำลง
ถ้าเป็นในวัยนักเรียนหรือวัยกำลังวัยรุ่นเนี่ยถ้าใช้เกินขนาดเนี่ยจะทำให้สมองพัฒนาช้า หรือกัดหรือเกิดอาการน็อกหรือช็อกได้ถ้าเกินขนาด
ห่างกันนะห่างกัญชาไว้ ให้เธอรักตัวเองมากกว่า อย่าลองเพื่อรู้มันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เธอเสียไป ห่างกันนะห่างกัญชาไว้ เพื่ออนาคตเธอที่สดใส อย่าเสี่ยงชีวิต อย่าคิดเข้าใกล้ ห่างกันเอาไว้อย่าใกล้ อย่าคิดลอง ห่างกันเอาไว้อย่าใกล้ อย่าคิดลอง ห่างกันนะ